สัปดาห์นี้ติดตามกรทกับการวางกรอบโครงสร้างฝ่ายบริหารกันต่อค่ะ ขณะที่สัปดาห์ที่ผ่านมาสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนสสและสวตามโครงสร้างพิเศษของคสช.ลงพื้นที่จังหวัดยโสธรเปิดรับฟังปัญหาจากประชาชนได้รับการตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามคุณภัทราชวนชมในช่วงท้องถิ่นควรรู้ค่ะ
ประชาชนของที่จังหวัดยโสธรพรุ่งนี้เราจะไปที่อุบลราชธานีนะครับ ก็มาช่วย เชื่อมช่วยผลักดัน แล้วก็จะเป็นการมอง
สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนตามโครงการสนช.พบประชาชนที่จังหวัดยโสธร ซึ่งนอกจากจะชี้แจงอำนาจหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติแล้ว ยังเปิดเวทีรับฟังปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งปัญหาที่ประชาชนสะท้อนผ่านเวทีนี้ มีทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติ การคมนาคม ด้านการเกษตร และที่ดิน
แล้วผมอยากจะเรียนตรงๆว่า ในปัจจุบัน พื้นที่ของที่ราชพัสดุ มีเกษตรกรเข้าทำประโยชน์ โดยการเช่าที่นาทำกิน แต่เรื่องในอนาคตผมอยากจะถามถึงเรื่องในอนาคต ว่าจะให้เกษตรกร เช่าไปต่อเนื่องจนตลอด ชั่วลูกชั่วหลานหรือยังไงไม่ทราบ เรื่องนี้ผมขอเรียนท่านให้ตอบโจทย์นะครับ
รองประธานสนช.ยืนยันว่าจะรับข้อคิดเห็นและเสียงสะท้อนของชาวจังหวัดยโสธรนำเสนอต่อรัฐบาลเพื่อหาทางแก้ปัญหาต่อไป
โครงการนี้วันนี้เป็นครั้งที่10ครั้งแรกเราก็มาจังหวัดใกล้ที่นี่ครับจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ไปบึงกาฬ ก็ ยังงงๆอยู่ตอนนั้นออกมาครั้งแรกออกมาแล้วพี่น้องประชาชนภาคส่วนราชการทั้งหลายจะต้อนรับเราหรือไม่ต้อนรับนะครับแต่พอเรามาที่มุกดาหาร เราไปที่บึงกาฬ โอ้มีแรงทำงานได้อยู่เยอะครับมีแรงจนถึงครั้งที่10ตรงนี้ ครั้งที่10ครั้งนี้ก็คงมีแรงเพิ่มขึ้นอีกถึงครั้งที่20รัฐธรรมนูญ ฉบับชั่วคราวที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ กำหนดให้สนช.ทำหน้าที่สสทำหน้าที่สวและทำหน้าที่รัฐสภา เพราะฉะนั้นท่านนายก คณะครม.ก็ต้องมาแถลงนโยบายว่าจะทำอะไรกับพี่น้องประชาชนให้พวกเราฟังแล้วพวกเราก็ฟังไว้แล้วก็จดไว้แล้วก็จะได้มาติดตามว่าได้ทำจริงหรือไม่ทำแล้วมันไม่ได้เพราะอะไรมันติดขัดตรงไหน มันติดขัดเรื่องกรมชลประทานอยากจะสร้างแหล่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่ากรมทรัพยากรธรรมชาติ กระทรวงป่าไม้กรมป่าไม้ไม่ให้พื้นที่ งบนโยบายรัฐบาลมันก็เลยไม่เกิดผลเราก็จะเอาปัญหานี้ไปแจ้งให้ทาง